ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็กับ Tree MMM นะ วันนี้เราก็จะมี อุปกรณ์เสริมขึ้นมานะครับ คือเนื่องจากว่ามันมีสาเหตุอยู่สองสามเรื่องนะครับ ตอนที่เราไปถ่ายคลิปหรืออะไรก็ตามเนี่ย ปรากฏว่า เราไม่ค่อยได้ เตรียมการหรือว่าไป คำนึงถึงเรื่องเสียงมากนักนะครับ ก็ถ่ายไปตามที่ไมโครโฟนของ โทรศัพท์เขาจะรับเข้ามาเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าหลังๆเนี่ย เสียงคนพูดหรือเสียงบรรยากาศเสียงอะไรต่างๆ ที่พวกเราพยายามจะอธิบายหรือว่าเดินไปคุยไปเนี่ยมันหายไป นะครับ ก็เลยพยายามจะหาอุปกรณ์เก่าๆนะครับ มาทดลองใช้ดูว่าอะไรที่มันจะพอช่วยให้มันดีขึ้นได้บ้างนะครับ ก็ วันนี้เมื่อคืนเราก็ค้นๆนะครับ ผมก็เจอสมัยก่อนผมใช้กล้อง mirrorless นะในการถ่าย ครับ ยาก ตอนนี้ผมเสียงที่มันไม่เท่ากันตอนนี้ผมใช้ไมค์ตัวนี้แหละอัดอยู่นะครับ เมื่อกี้ไมค์ไปอยู่ที่หัวของขาตั้งนะครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าโทรศัพท์ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็น Samsung Galaxy นะครับ มันจะมีแต่พอร์ต USB Type C เท่านั้นนะครับ มันไม่มี ช่องสำหรับเสียบ แจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ย ผมก็คิดว่าจะซื้อเป็นไมค์ลอยดีไหม ก็ราคา 500-600 ก็มีนะ แต่ว่า มันมีความไม่มั่นใจว่า มันจะใช้กับ โทรศัพท์เราได้จริงหรือเปล่า นะครับ มันไม่มีการรับรองไม่มีเทส อยากจะไปซื้อแบบซื้อกับที่ซื้อกับร้านแล้วก็ลองทดลองใช้เลย แต่ปรากฏว่า มันก็หาไม่ได้ ก็มีแต่ออนไลน์นะครับ ก็แอบกังวล เพราะเคยซื้อตัวที่แปลงจาก Type C เนี่ย มา2ครั้งแล้วนะ แปลงจาก Type C เป็นแจ็ค 3.5 มิล ปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่า เห็นเขาบอกว่ามันจะต้องมีชิปอยู่ข้างใน คราวนี้ทางแก้ของผมล่ะ ผมทำยังไง นะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพให้ดูตอนหลัง เล่าให้ฟังก่อน ทางแก้ของผมเนี่ย ผมก็แก้โดยการ ใช้ USB Type C แปลงเป็น USB เลยนะครับ 1ชิ้น 1 ตัวนะครับ มันจะคล้ายๆตัวนี้ คล้ายๆตัวนี้นะครับ คล้ายๆตัวนี้ คล้ายๆนะครับ คล้ายๆเจ้าตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวขอปึ๊บให้ชัดๆนะฮะ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ดูอันนี้ผมซื้อมาไว้สำรองนะ อันนี้ตัวเนี้ยผมซื้อมาจาก ที่ ร้าน DIY นะครับ สำรองไว้ จริงๆแล้ว ไอ้ตัวนี้เสียบเข้าไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น USB ตัวเมียนะครับ อ้าว แล้วเสียงผมมาเข้าไปได้ไงล่ะ ผมก็มีตัวสำรองอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู แต่ว่า มันจะเป็นพอดีว่าสมัยก่อนเนี่ย ผมใช้คอมพิวเตอร์ที่ sound card มันเสีย นะครับ ผมเลยใช้ USB Sound card แบบนี้นะครับ เป็น USB แต่อันนี้เป็นแบบถูกๆนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมทดลองแล้วมันตัดเสียงรบกวนดี มันจะเป็นของ ASUS นะครับ รุ่น Sona U3 นะครับ ซึ่งซื้อมาโอ้หลายหลายปีมากแล้ว 4-5 ปี นะครับ ก็เอามาใช้ประโยชน์ซะนะครับ เนื่องจากว่าพอผมเปลี่ยนเครื่อง PC ตั้งโต๊ะเป็นเครื่อง iMac เนี่ย ไอ้พวก driver พวกนี้มันไม่ support แล้วก็ driver ของเขาหรือว่า ระบบเขาดีอยู่แล้วนะครับ ตัว iMac เสียงเสริงก็ Input ดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ sound card พวกนี้ช่วยแล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้งาน ก็เลยลองเอามาเสียบดู ปรากฏว่าพอเสียบอย่างนี้นะครับ เข้าไปในนี้ นะครับ ปั๊บ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมมีแบบนี้อีกชุดหนึ่งนะที่ใช้อยู่ ที่กำลังรับเสียงผมเนี่ยพอหน้าตาเสียบอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็เนี่ยเสียบตูดเข้าไป นะครับ sound card ตัวนี้ USB นะครับ ก็แยกเสียบทั้งลำโพง แล้วก็แยกเสียบทั้ง ตัวไมโครโฟนตัวเมื่อสักครู่นะครับไมค์ขนนะโบย่านะครับ ก็ ใช้งานได้อยู่ แต่ผมยังไม่รู้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองด้วยว่า มันตัดเสียงรบกวนนี่ผมเปิดพัดลมเนี่ยเครื่องใหญ่ๆอยู่ข้างๆ ตัวใหญ่มากเลย นะครับ เสียงก็จะค่อนข้าง เสียงดังนิดนึงนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาตัดเสียงรบกวนได้ขนาดไหนนะครับ เมื่อใช้งานจริงๆ แล้วก็ คงจะมีไมค์ติดอกเสื้อ ซึ่งผมก็มีไมค์ติดอกเสื้อสมัยก่อนซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ อยู่ตัวหนึ่งตัวเนี้ย แต่ก็ไม่ค่อย work ตรงที่ว่ามันราคาเนี่ย ค่อนข้างถูกมากนะครับ อันนี้น่าจะ 25 บาท 30 บาทไม่เกินนะครับ คือติดนี้ไม่ได้ยินเสียงนะ ตัวนี้ที่ทดลองต้องมาจ่อพูดอย่างนี้เลย ถึงจะได้ยินเสียงนะครับ ติดนี้ได้ยินแบบไกลๆมากนะครับ พอมาจ่อปุ๊บพูดได้อะไรได้ ปัญหาที่2ที่ตามมาคือ ระบบเสียงดันออกไปเป็นเสียงแบบ mono ทั้งที่แจ็คเขาก็เป็นสเตอริโอนะ สเตอริโอแบบนี้นะ แต่เสียงดันออกไปเป็น mono ผมก็ไม่ทราบว่า เพราะอะไรเหมือนกัน ก็ผมก็กำลังสั่งเจ้าตัวนี้ที่คุณภาพดีหน่อยมานะครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะมาได้ทดลองกัน แล้วก็อนาคตเนี่ย พวกคลิปต่างๆ เวลาซาวประกอบหรือคำอธิบายที่ผมเล่าเรื่องเวลาเดินทางไป หรือว่าเล่าเรื่องระหว่างทางเนี่ย คิดว่าคุณภาพ ของเสียงก็น่าจะดีขึ้น แล้วก็ได้ยินเสียงกันชัดเจนมากขึ้น เสียงรบกวนน้อยลง มีการพากย์ทับภายหลังน้อยลงนะครับ อันนั้นเป็นการพากย์ เพื่อแก้งานนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากพากย์หรอก อยากให้เป็นเสียงณตอนนั้นมากกว่าที่เล่ามากกว่า แต่ก็ติดทั้งเรื่องมีเสียงแทรกที่เป็นเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์มีเสียงแทรกที่เป็นเสียง environment ต่างๆ ที่มันเข้ามาจนไม่สามารถได้ยินเสียงพูดตอนนั้นได้นะครับ เพราะว่าผมใช้โปรแกรมตัดต่อบนโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ได้ใช้บน เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เพราะว่ามันสะดวกกว่า ซึ่งมันจะไม่มีระบบตัด noise นะครับ หรือว่าในแอปพลิเคชันเขาอาจจะมีแต่ผมไม่ทราบก็ได้นะ ตัด noise แล้วก็เร่ง หรือว่าแยกระหว่าง MP3 กับ MP4 แยกออกไปนะครับ ในคอมพิวเตอร์เขาจะทำได้นะครับ แต่บนมือถือเนี่ย ผมเชื่อว่ามีทำได้แต่ผมทำไม่เป็นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาแนะนำตัวเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทดลองอุปกรณ์นะครับ สำหรับเจ้าไมค์ขนโบย่าแล้วก็ชุด sound card แบบนี้นะครับ สำหรับโทรศัพท์ Samsung A53 ที่ไม่มีช่องเสียบ แจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนะครับ มี USB Type C เท่านั้นนะครับ ก็ใช้แบบนี้เลยเสียบเข้าไปแล้วก็ อันนี้แยกออกมาเลยนะครับ เป็นทั้ง ไมโครโฟนและหูฟัง ครับสำหรับวันนี้พวกเรา ขอบคุณครับที่มาเป็นเร็ว
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket.